น้องเนี่ยตามด้วยน้ำปลาร้าลงไปน้องเนี่ย ตามด้วยใบชะอม หรือว่าใบ บักขะบ้านเฮาล่ะตามด้วย ใบตูลาวหรือว่าใบแมงลักพู้นล่ะหม้อนึงเดี๋ยวมันก็ยุบลงพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันก็ยุบ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้แกงหน่อไม้ครับผมแกงหน่อไม้รวมมิตรใส่เห็ดพร้อมใส่บักบวบใส่บักขะ ใส่แมงลักหรือว่าใบตูลาวบักขะกะ ใบชะอมครับผม มีน้ำยานางครับเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องออมสิบ่ใส่ตะไคร้บ่ใส่ข่าเพราะบ่มีข่านะ หน่อไม้พ่อน้องออมต้มไว้เสร็จเรียบร้อย ไปพี่น้องมาขั้นตอนแรกก็คือตำพริกซะก่อน ตำพริกให้แหลก บ่ต้องตำแหลกปานใดก็ได้แล้วแต่พี่น้อง ใส่พริกลงไปใส่กระเทียม ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมคันมากก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย นี่ล่ะพี่น้องง่ายๆการเฮ็ดแนวกินบ่ยากพี่น้อง ว่าใส่ใจเฮ็ด เฮ็ดได้เบิด เอาพี่น้องตำพริกแหลกแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไป ใส่น้ำยานางลงไป น้ำยานางก็พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อพอได้ซดน้ำ ใส่น้ำยานางลงไปแล้วก็ตามด้วย พริกที่เราโขลกไว้นะพี่น้องพริกที่เราตำไว้ ง่ายๆพี่น้องสูตรพ่อน้องออม เฮ็ดกินบ่ยากดอก อันนี้ก็มันติดสากขูดลงจักหน่อยพี่น้องนี่ขูดใส่กันจะได้มัน คนจักหน่อยมันเข้ากันซะก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ที่พ่อน้องออมต้มไว้แหละ หน่อไม้ที่พ่อน้องออมเอามาต้มนี่ต้องต้มให้มันจืดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นหน่อไม้ไอ้นี่หืนหน่อไม้ขมบ่แม่นหน่อไม้หวานนะคันเฮาบ่ต้มนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้อง มันขมแฮงนะหลังจากนั้นก็ใส่เห็ดนางฟ้าไว้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดนางฟ้า ตามด้วยบวบเด้อพี่น้องเด้อตามด้วยบวบ หลังจากนั้นก็คนแหน่หน่อยหอมแล้วพี่น้องหอมกลิ่นพริกหอมกลิ่นน้ำยานางแล้ว เอาพี่น้องเนี่ยตามด้วยน้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าล่ะ สายอีสานบ้านเฮาเอิ้นน้ำปลาแดกเนาะภาษาไทยเอิ้นน้ำปลาร้าตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนึง จะใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อมันเค็ม ทำนี่ก็หอมแล้วคนได้กินน้ำปลาร้าแล้วบัดเนี่ย เป็นตาแซ่บแล้ว ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆสูตรพ่อน้องออมเอาพี่น้องนี่ ตามด้วยใบชะอม หรือว่าใบ บักขะบ้านเฮาล่ะตามด้วย ใบตูลาวหรือว่าใบแมงลักพู้นล่ะหม้อนึงเดี๋ยวมันก็ยุบลงพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันก็ยุบ หอมแล้วบาดเนี่ย กูละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องคันเป็นตาแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องออมเนี่ยเป็นกำลังใจให้พ่อน้องออมเนี่ยขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทั้งหลาย ผู้ ใจบุญ เมตตาช่องน้อยๆ ไปพี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันกับพ่อน้องออมพุ่นล่ะเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันสมองสุบอนต่างประเทศในประเทศพ่อน้องออมเอิ้นบ่ทั่วเด้อพี่น้องเด้อหาข้าวหาน้ำมากินนำกันกับพ่อน้องออม ไปพี่น้องครับแซ่บๆกับพ่อน้องออมครับ ตำถั่วปีพี่น้องมื้อนี้กระเทียม ตามด้วยแป้งนัวพี่น้อง เอาแป้งหน่อย มันแหลกเร็วขึ้น ตำบัดเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศ แกงหน่อไม้แกงเปลือกหน่อไม้ตำหมูตัวปี พริกกระเลียงแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม ถั่วนี่เลยถั่วปี บิดใจเด้ กรอบๆถั่วเนี่ย เอาบาดเนี่ยเอาพี่น้องนี่ซะลงไปเคี่ยๆกรอกนี่ มากรอกมากรอกบีบลงไป ลองไหมลวก แตกพี่น้องนี่ ใส่ตอนอยู่ว่าเอา นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย สวดตามด้วยน้ำมะขามสวด บ่แซ่บ มะนาว สวดลงไปเนี่ย เอาเพียงนึงเลยก่อนบ่พอใส่ไหม ไม่ยากดอก นัวบาดนี่ ตำตัว แซ่บๆเงินพ่อของเด้อหมองทุกวัน ใส่ประกอบความเนาะล่ะ ไปแซ่บๆเหมือนกัน สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับเนี่ย มาพี่น้องมา สุดยอด ตำถั่วกับ แกงเปอะหน่อไม้ นี่ แซ่บๆโอ้ย มาหิวข้าวแล้วพี่น้องเดี๋ยว นี่ตำถั่วหน่อยก่อนหนึ่ง ตำถั่วปี น้ำ ว่าแล้วมันแซ่บนะ นัวดีขนาด นี่ขนาดบ่ใส่ตะไคร้นะ นัวเลย กลิ่นหอมกลิ่นบวบ กิน ใบ มะขาม มาเลยพี่น้องเด้อสมองบอลต่างประเทศในประเทศกัน แซ่บ แซ่บเลย คุยเอาคำนี้ ยอดผักขาพี่น้อง นัว หมูตัวกันนัวขึ้น คุยเอา นำ ผักอันนี้อ่อนดี กาดหินไหม กำลังกินนะ หน่อไม้ นัวขนาดนั้น ตำถั่วก็ซดเอา แซ่บ แซ่บพี่น้อง เห็นไหม เนี่ย อร่อยนะ แซ่บ เสียงแซ่บ มาแล้วแซ่บ เอาเนี่ย พอหอมกินน้ำกัน สุดยอดพี่น้อง แกงเปอะหน่อไม้รวมมิตรคือเก่าหั่นล่ะ ใส่ถึงผักขา ถึงเห็ด ถึงบักบวบ แล้วก็ถึงไอ้ใบแมงลัก แซ่บอยู่พี่น้อง ใส่น้ำยานาง ขั้นตอนก็เฮ็ดกับต้นชิมละ ฝากกันนะไม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมนะครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม EP นี้ขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ